โยไปทางนู้นกันหมดเลยท่านผู้ชม3 ลำ อยู่ตรงกลาง2เนี่ยทักษะการทำงานของพี่ๆชาวเรือนะคะต้องดูว่าเรือมันอยู่ตรงไหน เรือโป๊ะมันอยู่ตรงกลางไหมเรือโป๊ะมันไปซ้ายไปขวามากเกินไปหรือเปล่า โอ้เกตลินลากจูงท่านผู้ชมอยู่หน้าแพหัวฟัดหัวเวียงอยู่ เกตลินลากจูงนะคะลำกลางก็ ยังไม่เห็นชื่อ สุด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  ยังไม่นิ่งนะคะยังหัวสั่นหัวคอนกันอยู่ ลำกลางสิริรัตนาค่ะท่านผู้ชม ขวัญขโมงโฉงเฉงเมื่อสักครู่ โอ้ย หายแล้วไปรวมกันหมดเลยนะคะท่านผู้ชม1 2 3 4 5 ลำ ทำไมเรือโป๊ะมันไม่อยู่ตรงกลางค่ะ เรือโป๊ะลำแรกมัน หันหัวมาทางวัด เนี่ยค่ะการทำงานของพี่ๆชาวเรือไม่ได้ง่ายนะคะ เขาถึงได้มีวิทยุสื่อสารมีทั้งเครื่องขยายเสียง เริ่มนิ่งเริ่มนิ่ง เรือโป๊ลำแรกกลับมาอยู่ตรงกลางแล้วนะคะท่านผู้ชม ขบวนนี้5 หัวเรือลากจูง1เรือขนาบข้างเห็นหลังคาสีม่วงๆนะคะเรือขนาบข้าง เรือตรงท้ายต้องมีอยู่แล้ว น้ำมันแรงท่านผู้ชมกระแสน้ำไหลแรงแล้วเรือเขาก็วิ่งทวนกระแสน้ำนะคะ บางท่านบอกว่าเอ็นเชือกหย่อนมั่งตึงมั่งเป็นบางเส้นเนี่ยเชือกหย่อนแบบนี้ กินแรงเพื่อนเหรอ เขาไม่ได้กินแรงเพื่อนนะคะก็มีผ่อนหนักผ่อนเบา อย่างหัวฟาดหัวเวียงเงี้ยนะนโมก็แผ่ไปหาพวกแล้ว เดี๋ยวมันจะโค้งอีกท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเลี้ยวโค้งอีกนะโค้งหักศอก อันนี้เรือมันไม่ได้ระดับ เห็นไหมมันห่างเราเยอะเลยห่างกล้องเยอะเลย บางลำนี่ก็มาติดใกล้แพใกล้ หน้าวัดพนัญเชิงมากมันขบวนนี้เขาถึงได้หัวฟัดหัวเหวี่ยงกันนะมันไปไกลฝั่งนู้นอ่ะ <laughs> มันไปฝั่งนู้นเกินไปมันไม่อยู่ตรงกลางแม่น้ำท่านผู้ชมถ้าเข้ากลางแม่น้ำได้จังหวะสวยๆนะไม่ต้องหัวฟัดหัวเหวี่ยงแบบนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเข้าโค้งอ่ะ เอาอีก เข้าโค้งก็เอาอีก ทำงานกันอยู่นะคะพี่ฝรั่งก็ คอยฟังคำสั่งว่าจะทำยังไงกับ เชือกหรือเปล่ารอฟังกับ จากพี่ขนาบข้างหลังคาม่วงๆนะเห็นแต่หลังคานะคะท่านผู้ชม เรือเข้าแยกน้ำวนนี่ไม่ธรรมดานะคะลำบาก บอกเลยว่าลำบาก เจอวิ่งทวนกระแสน้ำเจอทั้งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักประจบกันนี่มันเป็นแยกน้ำวนแยกน้ำที่ ปราบเซียน ชาวเรือบอกว่าแยกปราบเซียนนะคะ เซียนแค่ไหนก็ต้องสยบกับ ตามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิง ทั้งดึงทั้งดันนะคะอันนี้เขาดึงอยู่นะคะท่านผู้ชมดึงมาทางฝั่ง หน้าหัวเรือของเรือตรงท้ายเองนะคะดึงมาพอเรือเข้าโค้งแล้วนะคะ เรือไม่ได้ระดับเรือไม่ได้อยู่กลางแม่น้ำ เรือตรงท้ายก็ทำงานหนักทุกขบวน ทำสีม่วงเหลืองนี่เรือขนาบข้างนะคะหมดหน้าที่ปลดเชือกออกมาแล้ว ทีมงาน พี่สลังตุ้มขอชมเชยนะคะขบวนนี้ใส่เสื้อชูชีพกันทุกท่านเลยดีมากๆนะคะ safety save ความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ลำยาวๆ ตุ้มขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมเรือก็ไปไกลมากแล้ว ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปแล้วนะคะ